สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิบปีหกแปด นะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้ว งวดที่แล้วสามตัวบน สี่หนึ่งสอง สองตัวล่าง สองสี่ สองบนสองล่าง นะงวดที่แล้วก็ให้ห้ากับหก งวดที่แล้วนี่ผมได้ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกไม่มีเลยทุกคน นะจบเลยหวยลาวพัฒนางวดที่แล้ว ไม่เข้าเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับ งวดที่แล้ว มาลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อนะครับเด่นวันนี้ก็จะเป็นสามนะ สามกับสองนะครับ สามศูนย์ สามเก้า สามห้าครับผม สองศูนย์สองเก้าแล้วก็สองห้านะครับตัวกัน สามเจ็ด สองเจ็ด สามหก แล้วก็สามสี่ละกัน หวยลาวพัฒนางวดนี้ผมได้หนึ่งสองสามนะ หนึ่งสองสามนี่หนึ่งนี่ผมไม่ได้เอามานะ เอาสามกับสองเป็นตัวเด่น คงไม่มาหนึ่งนะ อ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นสามนะ สาม สามศูนย์สามเก้าสามห้าแล้วก็สองเก้าครับผม ตัวเน้นนะครับสามศูนย์สามเก้าสามห้าสองเก้า หวยลาวพัฒนานะครับเลขสองตัวนะครับก็ จบไปแล้วต่อไปก็มาดูสามตัวนะครับผม สามตัวนะครับเน้นที่สามสามศูนย์เก้า สามศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ด สามเก้าห้า สามเก้าเจ็ดแล้วก็สามห้าเจ็ดนะครับ อ่ะเรียบร้อยเนาะหวยลาวพัฒนา แนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จบไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม เอา สอง กับ สาม เป็นตัวเด่น ขอให้มาละกัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ